สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับสมุนไพรที่อยู่ในป่าลึกนะครับ แต่ก็จะมีจำหน่ายตามร้านขายยาสมุนไพรแถวแถวจักรวรรดิแถวแถวเยาวราชนะครับ แถวเนี้ยก็จะมีมากมาย เพราะว่าร้านขายยาจีนยาไทยมีมากมายนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมว่าเท่า 87 คึกทั้งคืนท่านผู้ชม โอ้นะครับ ไม่ใช่ว่า เหตุการณ์อย่างนี้โจต้องมาคุย เกี่ยวกับ เท่า 87 คึกทั้งคืนนะท่านผู้ชม จริงๆแล้วนะครับ เกี่ยวกับด้านการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเนี่ย แล้วก็เท่าวัย 87 คึกทั้งคืน เมียขอหย่าท่านผู้ชม อุ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะครับ ก็คือ เราก็จะมาคุยกันแล้วว่านะครับ สมุนไพรที่ผมจะต้องพูดถึงเนี่ย เป็นสมุนไพรนะครับ ที่อยู่ในป่าลึกแถวๆบริเวณเขาใหญ่ท่านผู้ชม ที่ชื่อว่าสุรามฤตนะครับ สุรามฤตเนี่ยเป็นไม้นะครับ ที่เป็นไม้ใหญ่เติบโตพอสมควรนะครับ ที่อยู่ในป่าลึกเนี่ย เวลามันไป เกี่ยวพันกับต้นไม้อื่นเนี่ยมันก็จะเป็นรากย้อยลงมาท่านผู้ชม แต่ว่าในท้องถิ่นนี้เขาก็จะเรียกว่านะครับก็คือ เกี่ยวกับสมุนไพรที่มีชื่อว่า อบเชยไทยท่านผู้ชม แต่จริงๆแล้วนะครับ จะเรียกชื่อยังไงก็แล้วแต่นะครับ ชื่อทางการจริงๆเขาเรียกว่าสุรามฤตนะครับ ทีนี้นะครับ เขาจะเอาไปทำอย่างไรท่านผู้ชมในการที่นะครับ โจจะมาเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่า 87 โอ้ยเท่าวัย 87 คึกทั้งคืน อะไรจะป่านนั้นเรามาทราบว่าวิธีการกินการใช้กันเลยนะครับ วิธีการกินการใช้ เราจะใช้สมุนไพรนี่ก็คือใช้เปลือกใช้แก่นของสมุนไพรสุรามฤตนะครับ ประมาณสัก 30 กรัมถึง 60 กรัมนะท่านผู้ชม ในการที่ไปดองในโถยาดองนะครับ ปริมาณมากน้อยก็แล้วแต่นะครับเหล้าที่เราจะเอาไปดองกับเหล้านะครับ ทีนี้กินอย่างไงท่านผู้ชม เราจะกินนะครับ เช้าเป๊ก เย็นเป๊กนะครับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายให้เฟสเปิงปังเปี้ยนะครับ ก็คือว่าโอ้โหแบบว่าเมียเขาสาวนี่ต้องยอมเลยท่านผู้ชม อายุ 87 นะครับ เมียต้องขอหย่าโอ้แต่เราได้ข่าวมาพอสมควรนะครับ search เข้าไปในเน็ตก็ได้นะท่านผู้ชม เท่าวัย 87 คึกทั้งคืน เพราะด้วยสุรามฤตนะครับ เป็นการที่เราเอาทั้งแก่นเอาลำต้นเปลือกนะครับ ไปทำการ หมักดองกับเหล้านะครับ ก็หมักก็สักประมาณนะครับ2 อาทิตย์ก็สามารถกินได้แล้วท่านผู้ชม แต่ถ้าให้ดีก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็เช้าเป๊กเย็นเป๊ก ได้อย่างชะงัดนักแลเลยล่ะครับ นกประเภทแบบนกเขาไม่ขันนะท่านผู้ชมมะเขือเผานกเขาหลับโอ้ยนอนนิ่งเลยนะครับ อันนี้นะครับต้องไปลองด้วยตนเองนะครับ สุรามริตชะงัดนักแลกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรสุรามฤตที่เรามาให้ข่าวกันวันนี้นะครับ หน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวออนไลน์นะครับ เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับ เฒ่าวัย 87 คึกทั้งคืน เมียขอหย่าด้วยสมุนไพรสุรามฤตนะครับ ซื้อตามร้านขายยาทั่วไปแล้วเรามาทำเป็นยาดอง เช้าเป๊กเย็นเป๊ก ได้อย่างชะงัดนักแลบำรุงกำลังเฟสเปิงปัง เปี้ย เอานี่บ่าวอีสานไปกินลองเบิ้ง
โอ้ย เห็นว่าของพอดีนี่มันขีดที่ให้น้อยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งให้ซิมก่อน เอ้ย เขาท้าตัวละพี่ เฮ้ย ให้เอาตอนนี้เบียง
สมุนไพรตาคุณวาทิน มีจัดจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป หรือติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 065-264-9293 เด้อครับเด้อ